นาย
ครับผม
วันนี้พร้อมเปล่า
พร้อมครับผมพร้อมทีมพร้อมครับแต่สนามน่าจะไม่พร้อมพี่ตอนนี้ ลำบากมากเลยครับไม่รู้จะได้เตะหรือเปล่าเนี่ยพี่โอ้โหกล่าวว่ามาเอา3 แต้มสักหน่อยครับผม
แจ๊บ
ครับผม
เป็นไงวันนี้พร้อมไหม
พร้อมครับแต่วันนี้ฝนมาตกอะครับไม่รู้ว่าจะเตะได้หรือเปล่าของเราก็เตรียมทีมมา แก้เกมมาครับผม วันนี้ก็ต้องการแต้มก็น่าจะมีเกมรุกอะครับ
สามแต้มมาไหม
น่าจะมาครับแบบนี้ครับ3 แต้มครับ
<laughs>
อะไร อะไร
วันนี้เป็นไงพร้อมเปล่า
ไม่เอาไม่เอาโหพี่ก็ถ่ายคนอื่นมั่งดิ พี่ก็ถ่ายแต่ผมเนี่ยเขาเกลียดผมกันหมดแล้วเนี่ย เขาเบื่อผมหมดแล้ว
งอแงจังวะ
ผมออกก็เกือบทุกตอนเลยพี่เนี่ย ถ่ายก็ถ่ายเลยพี่ แต่อย่าถ่ายผมก็พอ
วันนี้เป็นไง
ไม่เอาอย่าสัมภาษณ์เลย อย่า ไม่เอา ไม่เอาเลย ไม่พร้อมไม่พร้อมจริงวันนี้ขอวันนี้ไม่พร้อม แต่จันบัสอ่ะพร้อมสุด จันบัสพร้อม
พร้อมครับวันนี้เต็มที่แน่นอนครับ3 แต้มฝนตกแต่มันก็หยุดครับ ลุยวันนี้ฉลามได้น้ำแน่นอนครับวันนี้
คือฉลามชอบน้ำใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ถ้าเกิดว่าวันนี้จะคว้า3 แต้มให้กับแฟนบอล
แน่นอนครับ3 แต้มครับรอดูได้เลยครับ
แล้วถ้าไม่ได้อ่ะ
ถ้าไม่ได้ก็ตัวใครตัวมันแล้วครับ
วันนี้เป็นไงพร้อมเปล่า
พร้อมครับตั้งใจหลักๆคือ3 แต้มแน่นอนพี่ครับแล้วพี่กินข้าวหมกไก่ข้าวหมกเนื้อผมยังเนี่ย
ข้าวหมกไก่
ใช่ของผมอะที่ผมทำอะ
ยังไม่ได้กินเลย
เฮ้ยพี่พลาดได้ไงเนี่ย
เอาแล้วขายด้วยเหรอ
โอ้ตายตัวทำให้แรงดีเลยนะพี่นะ
แล้วสั่งที่ไหนอ่ะ
สั่งเดี๋ยวทักมาหาผมเลย10 กล่องขึ้นไปผมทำให้เลย
ครับวันนี้พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
โอเคคิดว่าเป็นไงครับวันนี้ฝนตก
ก็อาจจะเล่นกันยากนิดนึงต่อบอลกันยากนิดนึงแต่ว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรมากครับสำหรับทีมเราเพราะว่าเราฝึกซ้อมกันมาอย่างดีช่วงฝึกซ้อมก็มีฝนตกบ้างอะไรเงี้ยครับ
มีคนบอกว่าชลบุรีชอบน้ำจริงไหม
จริงครับเพราะเราเป็นฉลามครับ
โอเควันนี้เอา3 แต้มนะ
3 แต้มครับ
โอเคสู้ เดี๋ยวนี้วันนี้พร้อมไหมครับ
พร้อมครับแต่ว่าวันนี้มีฝนตกไม่รู้เล่นได้ไม่ได้ไม่รู้ เอา3 แต้มชลบุรีมาตอนนี้3 แต้มปีกง200 เมตรตรง3 แต้มปีกงอ่ะ
อ๋อปีกง3 แต้ม
ใช่ มีน้ำเยอะชลบุรีฉลามอะไรทิ้งสู้ได้นะ
วันนี้ยิงไหมยิงไหม
นี่ตรงนี้เนี่ยกีตาร์ไม่รู้ที่ไหนจะไอ้ตรงกีตาร์หาแล้วไม่รู้ที่ไหน
เดี๋ยวผมจะเตรียมกีตาร์ไว้ให้
เอาหายเดี๋ยวไม่รู้อยู่ไหนไอ้ติ๊กตัวนี้ไอ้นี่นะ
ก็วันนี้ก็โอเคครับ แต่ว่าร่างกายยังไม่ค่อย 100% เท่าไหร่ครับ มาให้กำลังใจน้องๆครับ ถ้ามีโอกาสก็จะทำให้เต็มที่แต่ แมตช์นี้น่าจะยังครับ เพราะว่าร่างกายไม่ 100%
เฮ้ยออฟงั้นเดี๋ยวช่วงพักผ่อนน่ะเราไปเที่ยวตกหมึกกันไหม
ได้พี่ไปตกหมึกกันผมอยากจะไปอยู่แล้วครับ เดี๋ยวพาน้องๆไปด้วย relax relax ครับ
เอาสักหนึ่ง EP เลยไหม
ได้ EP หนึ่งเลย เจอกันแน่นอนครับ สุขศศิศทริปตกหมึก เดี๋ยวผมจะพาไปเองครับ
แจ๋วแจ๋ว โอเค วันนี้เป็นไงฝนตกขนาดนี้
ก็น่าจะได้เซฟหลายลูกครับ แต่น่าจะเป็นเซฟน้ำมากกว่าครับเพราะน้ำเยอะขนาดนี้ก็ไม่รู้จะน้ำหรือเปล่า น้ำกระจายครับวันนี้ เกมวันนี้เป็นเกมใหญ่อยู่แล้ว เป็นเกมที่สนุกครับแล้วก็เป็นเกมที่สนุกแน่นอน แต่ว่ามีน้ำเข้ามาก็ไม่รู้ว่าจะยังไงต่อครับ แต่คิดว่าเรา มาเก็บ3แต้มครับ
ตอนนี้ทุกคนกำลังเฝ้ารออยู่
ใช่ครับ รอดูว่าฝนแล้วก็จะปรับโปรแกรมยังไงครับ
มาสู้ๆนะ
ครับขอบคุณครับ
EP นี้นะครับสุขศศิไม่รู้จะเป็นมันต้องเป็นสุขศศิดิมันอยู่ในวันที่เราแบบมีการแข่งขันฟุตบอลรีโวไทยลีกนะครับก็วันนี้ชลบุรีมาเยือนถิ่นแพทสเตเดียมแฟนบอลต่างขนานนามสนามแห่งนี้ว่านรกของทีมเยือนนะครับเพราะว่านรกของทีมเยือน
ทำไมอ่ะ
ก็คือแฟนบอลที่ท่าเรือเป็นแฟนบอลที่ผมชอบนะจริงๆเป็นแฟนบอลที่บอลแบบโคตรชอบเลยแบบ เขาเชียร์แบบดุดันมากเขาเชียร์เขามี inner ร่วมกับเกมแบบแทบจะทั้งสนามการแสดงออกของเขาการตบมือการโห่ร้องการเชียร์เขาเนี่ยถือว่าเป็นแบบอย่างเลยแหละ นะก็อยากให้ทุกสโมสรเป็นอย่างนี้นะเวลาเล่นในบ้านจะได้น่ากลัวหน่อยเป็นนรกของทีมเยือน วันนี้ก็อย่างที่บอกไปว่ามันจะเรียกว่าเป็นความสุขของศศิได้ไหมก็ได้นะเพราะถ้าเรามีแต้มออกจากสนามแห่งนี้เพราะก่อนเกมเนี่ยเราอยู่อันดับ7ใช่ไหมแต่เมื่อวานโคราชเขาเตะก่อนเราเขาเลยแซงเรามา2คะแนนทำให้ตอนนี้เราตกมาอยู่อันดับ8ซึ่งถ้าวันนี้เราไม่มีแต้มออกเนี่ยเราก็อาจจะตกไปอยู่อันดับที่9 10 11เลยก็ได้เพราะทีมที่อันดับ9 10 11วันนี้ก็มีเกมการแข่งขันอยู่เหมือนกันซึ่งตอนนี้เรายังไม่แข่งเราเลยยังไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วจบ90นาทีเราจะอยู่อันดับที่เท่าไหร่นะแต่ถ้าเกิดเราชนะได้เราก็จะมี15คะแนนจะเท่ากับท่าเรือเราจะขึ้นไปอยู่ที่5เลยไม่ต้องสนใจการแข่งขันของคู่อื่นเลย ก็เลยคิดว่านั้นเนี่ยมันมีความหมายแล้วการรวมใจกันของน้องๆทุกคนการทำงานของสตาฟโค้ชทุกคนหมายมั่นปั้นมือว่าวันนี้เราจะต้องเอาแต้มออกจากถิ่นที่เขาเรียกกันว่านรกของทีมเยือนให้ได้
อ่ะแล้วที่บอกว่าวันนี้จะพาดูสนามอ่ะต้องไปเลยไหมหรือว่ายังไงก่อน
ฝนตกอย่างนี้จะดูอะไรเรา <laughs> จะไปดูสนามตรงไหนฝนตก <laughs> มานั่งแอบอยู่ในห้องแต่งตัวเนี่ย
เออเสียดายเนอะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลองไปดูภาพบรรยากาศต่างๆกัน
หรือจะออกก็ได้นะพี่บอก
บอลอันนี้คือไงวอร์มได้แล้วเหรอ
วอร์มได้แล้ว
อ้าว
แต่ตอนนี้ทางทีมงานฟิตเนสโค้ชเขาเลือกที่จะวอร์มข้างในก่อน วอร์มแบบยืดยืดยืดข้างในก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยลงมา เนื่องจากสภาพเนี่ยมีฝนปรอยอยู่นิด
อ๋อ แล้วเมื่อกี้ที่เขาเรียกบอลไปใครเขาคือใครอะบอล
ๆ match com
อ๋อ
ก็คือผู้ควบคุมการแข่งขัน ซึ่งจะเป็นคนชี้ชะตากำหนดว่าจะเล่นได้หรือเล่นไม่ได้
อ๋อ
หรือจะเลื่อนไปวันไหนสัปดาห์ไหนอะไรเงี้ยคือผู้ควบคุมการแข่งขันจะมีอำนาจสูงสุด
อืม
ในแต่ละนัดทุกคู่เกมการแข่งขันจะมี
อ๋อ
match com อยู่หนึ่งคนที่ไปทุกสนาม
อืม อืมอืม
แต่ตอนนี้ท่าเรือลงวอร์มแล้วคงเล่นได้ 100% แล้ว
โอเคโอเค
When you lose the ball, fighting and love, get the ball back.
โชคดีมามาวัด น้องดูแลน้องด้วยฝากดูแลน้องด้วย
สุดท้ายไปวรชิตแต่งแล้วก็จริงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห
2-1ในช่วงทดเวลาการแข่งขันโอ้โหดูว่า
เห็นแล้ว เดี๋ยว
บอลเป็นไง3 แต้ม
ก็โอเคนะ ก็คือสมกับสุขศศิอ่ะคือถ้ามาแล้วนี่แพ้ได้0 แต้มมันคงไม่สุขศศิหรอกคงทุกข์ศศิแล้วล่ะคงต้องเปลี่ยนชื่อรายการอ่ะ
โห แต่นี้โคตรมันเลยนะ
ก็โอเคเราโดนนำก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะเขาคงดูจากภาพในไฮไลท์กันแล้วล่ะแล้วก็
อืม
2 อย่างที่เราจะเอาชนะเขาได้ก็คือเราคุยกันแล้วว่าคือ1วิธีการ2หัวจิตหัวใจ2อย่างนี้ถ้าเด็กเราทุกคนทำได้เนี่ยผลลัพธ์มันก็ออกมาเราก็มี3 แต้มกลับบ้านเราไม่โคตรสุขศศิเลย ปิดรายการเลยได้ปะ
จะปิดเลยป่ะ
ปิดเลย มีออฟขอน้ำขวดน้ำช้างหน่อย อ่ะปิดเลย
โอเค
ชน
เอาอย่างนี้เลยนะ บอล วันนี้จะมีแจกเสื้อป่ะ
ลืมอีกแล้วว่ะ <laughs> เหมือนเดิมครับ ใครดูจนจบท้ายรายการวันนี้เรามีเสื้อ H3 นะครับก็ผลิตภัณฑ์กีฬา H3 Sport นะครับเข้าไปที่ LINE นะครับแล้วก็พิมพ์ @H3 Sport นะครับก็สนใจสินค้าตัวไหนก็เข้าไปดูที่ LINE Official ของ H3 ได้นะครับก็เหมือนเดิมครับแจกเสื้อ H3 ของรายการของเราก็วันนี้มีเสื้อสุขศศิตามภาพนี้เลย5 ตัวนะครับ
ไหนข้างหลังเหรอ
ไม่ใช่นี่มันเสื้อสีขาวชุดแข่งมันหายาก <laughs> เดี๋ยวรูปไงรูปทำกราฟิกรูปขึ้นมา
เอาก็เห็นชี้
นะครับแล้วก็ขอบคุณครับลาวันทรานสปอร์ตนะครับบริการรถสไลด์ทั่วประเทศไทยรถสไลด์ชลบุรีรถสไลด์พัทยา24 ชั่วโมงนะครับก็ขึ้นอยู่ตรงนี้แล้ว
โอเค